อันนี้เป็นงานของเครื่อง ยู วี Pro นะครับ แต่ว่านำมาใส่วัสดุที่เป็นตัวสติกเกอร์ฟอยล์เงินนะครับ เครื่อง ยู วี Pro ไม่ใช่พิมพ์แค่ ยู วี ฟิล์มนะครับ หรือว่าฟอยล์ฟิล์ม สามารถนำสติกเกอร์ เข้าไปสร้างงานที่มีความแปลกความสวยอีกแบบนึงได้นะครับ
Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้แนะนำน้องใหม่
ครับผม
เป็นน้องแมน
ครับผม
นะครับ หน้าตาอิ่มเอิบเหมือนผมนี่แหละ
อ่า โอเค แนะนำตัวหน่อย
ครับผมน้องใหม่ครับชื่อแมนครับผม
ครับ
อ่า ก็จะเป็นช่างแมนนะครับ ที่เขาจะคอยดูแลพวกงานปริ้นนะครับ
ครับ งานพิมพ์
อ่า ยูวี
ครับ
DTF ของเราครับผม
ก็ตอนนี้เรา <coughs> ใช้ตัว ยู วี Pro ตัว UV DTF นะครับมารับพิมพ์งาน
ครับ
เอ บี Film เอบี Foil แล้วก็ดีเอฟ
ครับพี่ ครับ
ที
อือฮึ
ก็เป็นน้องแมนนี่แหละครับ ที่คอยเฝ้าหน้าคอมพิวเตอร์
ใช
ลูกค้าส่งไลน์แอดมาก็แมนก็มาจัด
่
layout ให้ แล้วก็ส่งราคาให้ลูกค้าประเมินนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ Modify Ink รับพิมพ์นะ
ใช่ครับผม
ครับรับ
ก็จะมีงานรับพิมพ์ ดีทีเอฟ
อืม
นะครับ อ่า งานผ้านะครับฟิล์ม
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นยู
ครับ
วี
ตัว UV DTF เนี่ยเราใช้เครื่องโปร
ครับผม ใช่ครับ
อ่าแมนก็เฝ้าเครื่องโปร
ครับ
ล่าสุดก็ของธกสที่ติดต่อเรา ก็นาฬิกาดวงหนึ่งสามสิบเซนนะครับ รันไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ดวง
พันสี่ร้อยดวง
ผ่านเครื่องนี้มาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่
ใช่ครับผม ยังนิ่งอยู่นะครับ
ครับผม
อ่า
อ่ะ
ก็วันนี้ที่เราจะมาทำนะครับ
วันนี้
พี่เนตรก็คือ
ครับ
อ่า ที่ลูกค้าติดต่อพี่มานะครับ
ครับ ก็เมื่อวานมีลูกค้าสิงคโปร์กลับเข้ามาโดยนำวัสดุเป็น
อืม
พี วี ซี
ครับผม
นะครับ มา test งาน ยู วี นะครับ ก็จะมาลองกับตัวนี้ ซึ่งเมื่อวานลูกค้าลองก็ผ่านไปแล้ว
ใช่ครับพี่
แต่ว่าความหลากหลายของเครื่องสี่หัวพิมพ์ ไอ สามสอง อ่ะมันไม่ได้มีแค่พิมพ์
ครับ
พี วี ซี ไง
ใช่
ฟอยล์ก็ได้
ครับ
ลูกเล่นที่มีวานิชมันก็สร้างงานระดับ custom ได้
ใช่ครับก็งานนี้นะครับที่เราทำตัวคลิปแนะนำให้นะครับ
ครับผม
ก็คือหนึ่งจะเป็น
ครับ
guideline สำหรับลูกค้าคือ
ครับ
หนึ่งนอกจากเครื่องที่พิมพ์ เอ บี ได้แล้วนะครับฟิล์มฟอยล์ได้แล้วเนี่ย
ฟอยล์แล้ว อืม
เขาสามารถพิมพ์ตัววัสดุท
กับ
ี่หลากหลายนะครับ อาจจะเป็นแนวทางให้ลูกค้านะครับว่าซื้อเครื่องไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปหาตัววัสดุไหนที่จะเพิ่มทุนต่อยอดเข้าไปได้นะครับผม
อืม ครับ อืม ครับ ก็งาน custom มันจะเป็นงานที่ high grade
ใช่ครับพี่
ราคาสูง
ครับ
นะครับ ก็มีหลายท่านก็ใช้ UV พิมพ์อยู่
ใช่ครับผม
ก็เทคนิคในการพิมพ์ก็อาจจะไปลดสีบางสี
ครับ
แล้วให้พื้นผิวของวัสดุสะท้อนขึ้นมา
อ่าครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นแบบไหน
ได้ครับก็เดี๋ยวเราจะให้น้องแมนนะครับช่างแมนของเรานะครับอ่าในการสั่งพิมพ์ตัวนี้นะครับจะเป็นพิมพ์บนอะไรนะครับพี่พี่ที
อ่า ครับ ครับ เอ่อ ตัวนี้จะเป็นเฟล็ก
นะครับ
ตัวนี้เป็นเฟล็กตัดสีทอง
เสกตัดสีทอง
อ่า สีนี้เรายังไม่เคยพิมพ์นะ
นะครับ
อันนี้ก็เราลองดู
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยนะครับว่าไปพร้อมๆกันเลยนะครับกับอ่าลูกค้าเรารีวิวลองดู
ลองดูอ่า ครับผม อ่ะลองดู
นะครับอ่าเดี๋ยวน้องแมนพิมพ์ ลองดูนะครับอ่า
แมนบอกนิดนึงว่าตั้งเครื่องแบบไหนครับ ใช้หมึกกี่ part
อันนี้จะเป็นพิมพ์แปด part
ครับผม
ครับ แล้วก็ จะเป็น custom
อ่า
แปดสิบปริ้นสองทาง
ครับ อันนี้
high speed
ไม่ได้เบิ้ล
ไม่ได้เบิ้ลครับ
ครับ อันนี้โลหลังเราไม่ได้เกาะ ตัวเฟล็กนะครับ เราปล่อยปล่อยฟรี
ใช่ครับ
เพราะว่า
ใช่
งานมีแค่ประมาณน่าจะไม่ถึงเมตรดีมั้ง
ใช่ครับพี่ตัวนี้จะอยู่งานอยู่แค่ประมาณสักยี่สิบกว่าเซน
ไม่ถึงความยาวที่ ที่ตัวเฟกมา
อ๋อ
ไม่ยาวมาก
ใช่ครับไม่ยาวมาก
ด้านหลังมันเลยมีกระเพื่อมกระเพื่อมนิดหน่อย
ใช่ครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับที่แป๊ะจะแนะนำก็คือหนึ่งเราต้องการให้ลูกค้าเห็นว่าตัว งานชิ้นงานที่เขาใช้พิมพ์นั้นพิมพ์ตัววัสดุที่หลากหลายได้มากกว่าฟิล์ม เอ บี
ครับ
หรือว่าจะเป็นฟอยล์
ครับ
นะครับผมเพื่อที่จะลองดูเพื่อลูกค้าจะมีแนวไอเดียหรือว่าจะไปต่อยอดได้
อ่า ครับ อันนี้ที่เห็นเนี่ยงานสีทองที่แปะทำปลายทอง มันจะจมไปกับตัวเฟล็กที่เป็นสีทอง
ครับ ใช่ครับพี่
แต่ว่าจะเห็นขาวนะครับ ขาวมันก็จะปิดทึบนะครับ
ใช่ครับซึ่งตัวนี้ลูกค้าของเราที่เคยมีทำไปเนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับพิมพ์ตัวสติกเกอร์โฮโลแกรม
ครับ
นะครับก็จะเป็นงานติดพวกโลงศพ
ครับ
นะครับดังนั้นเขาจะมีตัวส่วนที่เป็นขาว
อืม
แล้วก็ส่วนที่เป็นสีไม่ลงขาวเนี่ยเพื่อให้ตัว สีของสติกเกอร์นั้นดังขึ้นนะครับเป็นวาวขึ้นเอง
ครับ อ่าก็เดี๋ยวดูงานนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ไฟล์นี้เราจะมาพิมพ์บนตัวสีบลอนด์ดู
อ่าใช่ครับสติกเกอร์บอล
อ่าจะจะเอฟเฟกต์งานจะต่างกัน
ใช่ครับพี่
นะครับ ก็งาน UV นะครับ ถ้าเป็นสติกเกอร์หรือว่าเป็นวัสดุ roll to roll สำหรับเครื่อง UV DTF ผมว่าพิมพ์ได้ทั้งหมดนะแป๊ะนะ
ใช่ครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นหนัง เป็นโฮโลแกรม เป็น เอ่อ canvas นะครับ
ใช่ครับใช่
พี วี ซี ได้หมด
ก็ตัวนี้เราเลยนำเสนอเพื่อเป็น guideline ให้ลูกค้านะครับว่าในการพิมพ์ตัววัสดุเนี่ยนอกจาก เอ บีฟอยล์
อืม
สามารถพิมพ์อะไรได้เพิ่มเติม
ใช่แล้วด้วยเครื่องมือระดับ
นะฮะ
ไอ สามสอง สี่หัว
ครับผม
ลูกเล่นมันหลากหลายนะครับ
ใช่ครับพี่บางทีลูกค้าซื้อไปเอ้ยเราจะต้องรับแต่งานพิมพ์สติ๊กเกอร์เอ
ยูวีฟิล์ม
ยู วี ฟิล์มไหมอย่างเงี้ย
ถ้าลูกค้าเออลูกค้าขาดไฟ
ใช่ครับตัวนี้ก็อาจจะมีช่วงที่เรารับงานเสริมเพิ่มเติมนะครับวัสดุได้อยู่
อ่าใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวช่างแมนลองเปลี่ยนใส่ตัวสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ
อ่า ครับอ่าอันนี้เดี๋ยวเราก็จะนำตัวอ่าเฟกนะครับออกมานะครับผมอ่าอันนี้เราก็เอาออกมาได้เลย
เฟกนี่คือสมัยก่อนนะครับ จะเป็นงานที่ก่อนตัว ดี เอฟ ที จะมา
ใช่ครับพี่
เขาก็จะใช้การพิมพ์เฟกพิมพ์นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นเฟกพิมพ์นะ
ครับ
ใช้ Eco พิมพ์ แล้วก็ใช้ตัวไดคัต
ได้คัด
แล้วก็ดึงออกมา
ครับผม
ถ้าเป็นเฟกตัดก็เอาอย่างเงี้ยเข้าไปตัด
ตัดเลยใช่ครับเป็นตัวหนังสือเป็นอะไรพวกนี้ได้เลย
อ่าแต่ยูวีใช่เพราะยู วี มันก็เลยพิมพ์ได้ทั้งเฟกพิมพ์แล้วก็เฟกตัด
ใช่ครับพี่
อันนี้คือเฟกตัด อ่า
ซึ่งตัวสีทองเนี่ยเดี๋ยวเราจะพิมพ์บนสติกเกอร์ฟอยล์เงินให้ดูนะครับก็คือถ้าในตัวสีทองตัวลายไทยเนี่ย
อ่า ครับ
ตัวนี้อาจเป็นพื้นทองนะครับเขาเลยอาจจะไม่เด่นชัด
อืม ไม่เด่น
อ่าไม่ได้เด่นชัดแต่เราอาจจะใช้เป็นสีอื่นเช่นเป็นสีแดงสีส้มเพื่อให้ดันกับตัวพื้นทองได้อยู่
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ แต่ว่าแปลเขาทำไฟล์นี้เพื่อเจตนาให้เห็นความต่าง
ใช่ครับพี่
ระหว่างเงินกับทอง
ครับผมใช่ใช่ครับ
อ่า เราก็ใช้วัสดุที่เรามีลองเทสดู
ใช่ครับ
ครับผม
อ่าอันนี้เดี๋ยวน้องแมนนะครับก็ช่างของ Modify Ink เราตอนนี้นะครับเราก็จะพยายามอ่าอ่ารับนะครับช่างเข้ามานะครับผมก็
ครับ เป็น เป็นรุ่นใหม่เป็นน้องใหม่ที่จะมาคอยพิมพ์
เป็นรุ่นใหม่เป็นเจนใหม่ใช่ครับผม ใช่ครับพี่
คอยตอบคำถามปัญหาใน
ใช่
ไลน์ ใน Facebook
ใช่ครับก็นอกจากที่เราจะเห็นเห็นกันมีวิธีมีแป๊ะนะครับมีช่างตั๊ก
นะครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นตากล้องอยู่แล้วก็
ครับ
อ่ามีช่างเตี้ยช่างฉลุยนะครับก็เราจะมีที่ลูกค้าจะได้เห็นไปแล้วก็จะมีน้องบอย
อ่าครับ น้องบอย
ที่ตัวใหญ่นะครับที่ส่งเครื่องส่งอะไร
ครับ ครับ
ส่วนน้องแมนก็จะดูพวกเครื่อง
อ่า
ยู วี งานปริ้นต่างๆนะครับผมก็จะมีเห็นได้ออกงาน
ครับ น้องแมนนี่เขาจะเก่งเรื่องงานทำไฟล์
ทำไฟล์ครับผม
นะครับเรื่อง Photoshop
ใช่ครับ
เรื่องจัด Layout แล้วก็ตั้งค่าสี
ใช่ครับ
calibrate สี เทียบสีให้ลูกค้า
ใช่
อันนี้แมนก็จะเก่ง
ก็จะเก่งก็เดี๋ยวเราอาจจะส่วนในปีนี้นะครับพี่ส่วนลูกค้าเนี่ยแป๊ะจะแนะนำก็คือหนึ่งเราจะมีช่วงโปรโมชั่นสิ้นปีนี้นะครับลูกค้านะครับสามารถที่จะติดต่อผ่านทางเพจ
ครับ ครับ
Facebook ของเรานะครับ Modify Group นะครับผมแล้วก็
อืม ครับ
ไลน์ แอดนะครับ Modify Ink ได้
ครับ
นะครับหรือว่าติดตามทางช่อง YouTube
ครับ
นะครับของ Modify Ink นะครับกดติดตามไว้นะครับหรือว่ากดกระดิ่งไว้นะครับเพราะว่าเวลาลงคลิปต่างๆพวกนี้เพื่อจะเป็นไกด์ไลน์
ครับ ครับ ครับ
นะครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้ลูกค้านะครับเห็นการที่จะทำเครื่องใหม่ๆนะครับเราก็จะพยายามคัดสรรให้ลูกค้านะครับ
ครับ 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 ก็ในช่วงก่อนปีใหม่นะครับที่จะมาถึงเนี่ยเครื่องเรามีโปรโมชั่นทุกตัว
ครับ ใช่ครับพี่
ที่เราลงใน ไลน์ แอดนะครับใน YouTube จะไม่เห็น
ครับ อ่า
ก็ทุกตัวเราจะลด หนึ่งหมื่น บาท
ใช่ครับ
ครับ ราคาก็จะไป ใกล้เคียงหรือถูกกว่างานเมืองทองที่ผ่านมา
ใช่ครับพี่
นะครับก็แล้วก็ยังมีเครื่องให้ทดสอบเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ครับเข้ามาทดสอบได้ทุกอย่างนะครับ
ได้ทุกอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องแมนก็จะทำการพิมพ์นะครับใช้ไฟล์เดิมภาพเดิมนะครับอ่า
ครับ อ่าไฟเดิมไฟเดิม ตั้งค่าเหมือนเดิมไหมแมน
ใช่ครับก็จะเหมือนเดิมไหมครับช่าง
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ
อ่า
อ่าเหมือนเดิมทุกอย่าง
แมนนี่เขาออกแนวช่างฉลุย
ครับพูดน้อยแต่ตุ้ย
อ่า พูดน้อยแล้วค่อยกลับ
เออค่อยกลับอีกทีหนึ่งโอเค
อ่า
จัดเลยก็ ส่วนปีใหม่นี้นะครับอ่าปีหกแปดนะครับเราก็ได้มีอ่าการดูการเตรียมนะครับลูกค้าอาจจะมีอ่า
ปีหกแปดครับผม อืม
การเซอร์ไพรส์จากเรานะครับในการหาวัสดุหรือว่าตัวราคาใหม่ๆนะครับให้ลูกค้าได้
อืม ครับ หกแปดนี่เรามี Modify Ink มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไป
ใช่ครับพี่
นะครับก็เราก็เอ่อเริ่มแพลตฟอร์มใหม่เริ่มทำอะไรใหม่ไว้ตั้งแต่ปีนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ไปเฉลยอีกทีหนึ่งก็คือปีหน้า
ปีหน้าใช่ครับแต่รับรองลูกค้าติดตามเราเนี่ยจะว้าวแน่นอนว้าวแน่นอน
นะครับ กลับมาที่ ครับผมกลับมาที่งาน service นิดนึงเราไม่ใช่มีแค่ส่วนกลาง
ครับ ครับผม
Modify Ink มีสาขา
มีสาขา
ครับอย่างช่าง เอ็ม ที่เป็น
ครับผม
เมื่อก่อนก็เป็น training หลักๆเลย
ใช่ครับผม
ก็ย้ายไปอยู่
อยุธยานะครับอ่า
อยุธยาอ่าแล้วก็ ช่างแชมป์
ช่างแชมป์นะครับอยู่สาขาราชบุรีนะครับ
อืม อ่าแล้วก็บอวินก็มี
อ่า ก็จะมีอ่าช่างบอยช่างหนุ่มช่างหนุ่มโทษทีช่างหนุ่มโทษทีครับช่างหนุ่ม
ช่าง ช่างไม่ใช่ ครับ แล้วก็ฝั่งลาวอ่า
ครับช่างเราของเราตอนนี้นะครับเราจะมีอ่าสาขานะครับก็คือเป็นตัวแทนของเรานั่นเองนะครับที่เวียงจันทร์นะครับอันนั้นจะเป็นช่างอูนะครับ
ครับอ่า ครับ อ่า ตอนนี้คุณอู๋ก็จริงๆแล้วคุณอู๋ก็ทำได้เยอะแล้วล่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ส่งเครื่องตอนนี้ลูกค้าเราที่เราไปส่งส่งที่แป๊ะไปมาเนี่ยตลาดของเขาเนี่ยตื่นตัวมากเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือพวกงาน
ยู วี กำลังเริ่มมา
กำลังเริ่มมาดีเอฟที
สำหรับลาวนะ
ตอนนี้ที่ส่งไปแล้วนะครับเยอะ
อ่าดี เอฟ ที นี่บูมอยู่
บูมอยู่ครับผมอ่า
อ่ากำลังกำลังเริ่มเป็น ยูวีละอ่าเริ่มมาแล้วปีหน้ายู
เริ่มเป็นยู วีใช่ครับพี่ใช่
วี เราน่าจะโอเค
อ่าถูกต้องใช่ครับพี่
ครับ อ่ะทีนี้มาดูงานที่กำลังพิมพ์อยู่
ครับ
จะเห็นความต่างเมื่อ material มันต่างไป
ใช่ครับพี่
อ่า กับกันถ้าเกิดงานเมื่อกี้ที่เป็นพื้นสีทองที่เป็นเฟก
ครับ
แล้วแปะไปออกแบบข้างในที่ไม่ใช่สีทอง
ครับเป็นสีส้มสีชมพูพวกนี้มันก็จะดันขึ้นเช่นใช่ครับพี่ก็คือ
มันก็ขึ้น อืม ก็จะดันขึ้นมาอืม
ลูกค้าสามารถที่จะไปดัดแปลงแต่ว่าตัวนี้แปะทำไฟล์ไว้เพื่อเป็นไกด์เฉยว่า
ใช่ อืม
อ่าเรานำมาพิมพ์กับวัสดุตัวสีนี้นะครับอ่าพื้นหลังแบบนี้นะครับตัวสีงานก็จะดันขึ้นแบบไหนนะครับดังนั้นลูกค้าสามารถที่จะไปดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงกันได้
ใช่ ครับ ครับ ก็ย้ำนะครับว่า UV DTF ไม่ใช่พิมพ์แค่ เอ บี ฟิล์มแล้วก็ฟอยล์ฟิล์ม
ครับ ไม่ใช่ฟอยล์อย่างเดียวใช่ครับพี่
ครับแล้วงานระดับ custom จะนำวัสดุแบบไหนใส่ไปก็พิมพ์ได้
ใช่ครับ
ครับผม
จะสังเกตว่าตัวสติกเกอร์ทองไอ้เงินเนี่ยครับ เงินนะครับเขาจะดันตัวสีเหลืองขึ้น
ใช่
นะครับ มันก็จะดูทอง ส่วนอย่างที่เราบอกเมื่อสักครู่ว่าถ้าเป็นตัว พื้นทองเราอาจจะเพิ่มเป็นสีแดงหรือสีอื่นๆ
คือ
ที่เขาจะดันขึ้นได้
คือเทคนิคในการให้แสงเนี่ยมันต้องอยู่ที่ คนทำ
ใช่ครับ
ที่จะดีไซน์ออกแบบมาเพราะว่าสีบอลเนี่ยมันตัดกับสีทองมันเป็นไขว้กันอยู่ไง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับเขาก็จะดันขึ้น
อ่ามันก็เลยดูประกายสวย
ใช่
เออ
นะครับ ในรายละเอียดก็จะลงทองเลยทั้งนั้นที่เราไม่ได้รองพื้นขาวนะครับ
เออ เดี๋ยวลองหยิบมาดูไหมเพราะว่ามุมกล้องอาจจะสะท้อนแสง
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะ
แมนแมนไหลมาเลย ตักไม่ใช่ตักแปรตักหรือว่ามีแค่นี้
ได้เลยครับ อ่า คัตเตอร์ครับ ช่างแมนตัดเลยครับ เออมือไว้นะครับ
เออเอาไว้นะต้องใช้เร็วๆนี้ต้องใช้ด้วย
ครับผมเราเล่นกันทุกคลิปเลยครับ มือเอาไว้ อืม
แซวช่างแมนนะครับ
ครับ
เนี่ยสวยนะ กนกที่ลงทองก็ถูกสีบลอนด์ของ material ของวัสดุดันขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ รายละเอียดค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ลงไม่หมด
ใช่
นะครับ สวยสวยงามเลย
ตัวนี้อย่างที่แป๊ะบอกว่าเรามีลูกค้าที่เขาซื้อตัว หกสิบ เซน
ครับพี่
UV DTF เรานี่แหละแต่ว่าไปพิมพ์
ครับ
พี วี ซี ที่เป็นแบบเนี้ย
อือฮึ
เป็นโฮโลแกรมแล้วก็ไปแปะงานศพ
ใช่ครับ
ไปแปะตัวโลงศพ
ลงศพใช่ครับพี่
อ่าโลงศพที่มีความระยิบระยับ
ใช่ครับก็โฮโลแกรมเขาก็จะมีความวาว
อ่า
แล้วก็ตัวพื้นหลังที่
อ่า ครับ
เขาใช้เป็นตัวรูปเทวดาพวกนี้นะครับ
ใช่ใช่
ก็จะดันขึ้นส่วนตัวขอบๆก็จะมีสีขาว
ครับ
ในการรองพื้นบางๆนะครับ เพื่อให้เห็นขึ้นมา
คืองาน custom ส่วนใหญ่มาจากเครื่อง UV นะ
ใช่ครับพี่
material ประมาณนี้แหละแต่ว่าเทคนิคในการให้สีลงสี
ฮะ ครับ
วานิชนั่นนะคือแล้วแต่บุคคลที่เขาดีไซน์ออกมานะครับ
ใช่ ใช่ครับก็ถ้าเรื่องอ่าพวกเฉดสีหรือว่ารูปต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะอ่า เข้ามาสอบถามเรา
ได้ครับ
นะครับ ติดต่อลองได้ก็
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีทางช่างคอยดูแลคอย support
งานนี้เราก็รับพิมพ์ไหมแมน
และช่างเอ็มด้วย
อ่ารับพิมพ์โอเค
อ่า เอาอีกทีนึงรับไหมครับ
รับครับผมโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับแมนแปะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
โอเค ครับผม ครับผมครับ สวัสดีครับผม